สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนโกงเกม Hungry Shark ครับ
โกงแล้วเนี่ย
โกงอีกรอบได้ รอบนึงครับ
เสียง
โกงเลยต้อง โกงโดยใช้ freedom กับ root นะครับ
ลง YouTube ด้วยป่ะ ฮะ
รอแป๊บนึงนะครับ มัน เกมมาแล้วครับ วิธีการโกงครับ แป๊บนึงครับ ขอเซิร์ฟวันนี้ก่อน วิธีการโกงคือต้องมี freedom แล้วก็ root ด้วย กดที่เงินกด อันนี้มี freedom อยู่แล้วนะครับ freedom มันเลยเป็น0 บาทนะครับ แล้วดู นะครับ ส่วนโกงเพชรก็โกงได้เหมือนกันนะครับ จะมาสอนทั้งโกงทั้งเล่นนะ ทำไม อันนี้มันเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยว
มาครับ0.11ดูก่อน รอแป๊บนึงนะครับ มันโหลดนาน อ้าวเครื่องดับแป๊บนึงครับ